ทำงานดึกทานไม่เป็นเวลาท้องอืดขับถ่ายยากโรคมะเร็งลำไส้อะไรเงี้ยผมก็เป็นกังวลเรื่องนี้มากนะฮะ สุรชัยกนกนาคนะฮะ
ด้วยน้ำมือเธอผู้เดียวใช้คำหวานหวาน แต่เผาใจแทบวอดวาย
อาชีพดั้งเดิมมาก่อนก็คือเป็นนักดนตรีนะฮะทำงานกลางคืนในปัจจุบันนี้ก็เลิกล้างจากตรงนี้ไปแล้วหันมาทำธุรกิจส่วนตัวนะฮะ สมัยก่อนนะฮะมันทำงานดึกทานไม่เป็นเวลาท้องอืดขับถ่ายยากระบบของร่างกายเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับคนปกติทั่วไปนะฮะก็จะมีกังวลเรื่องโรคมะเร็งลำไส้อะไรเงี้ยผมก็เป็นกังวลเรื่องนี้มากนะฮะ ช่วงนี้เรานะได้ออกกำลังกายได้เล่นกีฬานะฮะทำให้ระบบการขับถ่ายดีขึ้นแต่เพื่อจะให้ชัวร์เลยเนี่ยผมว่าเราต้องมาทำโคลอนสักครั้งหนึ่งให้เรามีความสบายใจด้วยเพราะว่าเราก็ อายุมากแล้วเราก็เลยอยากดูแลร่างกายเราให้ดีที่สุดนะฮะจะได้อยู่กับครอบครัวนานๆนะฮะ ไม่กลัวฮะไม่กลัวเพราะว่าปกติมากครับจริงๆแล้วผมก็เคยทำก็เรียกดีท็อกกันแหละฮะแต่ว่าเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบสวนกาแฟธรรมดาคงยังไม่แบบไม่ทั่วร่างกายอ่ะ โอ้รู้สึกว่าสบายครับ โล่งท้องมากเลยนะฮะ โอ้ไม่งั้นผมมาทำตั้งนานแล้วนะครับ <laughs> ตอนแรกๆก็หวั่นๆอยู่นิดๆนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วนี่ไม่น่ากลัวเลยนะครับเครื่องมือเครื่องไม้นี่ก็คือทันสมัยนะฮะรับรองฮะไม่น่ากลัวนะครับอย่าอย่ากลัวนะฮะ สุขภาพเราเนี่ยข้างนอกเนี่ยเราอาจจะดูดีนะครับสำหรับรูปร่างหน้าตานะฮะแต่ว่าข้างในเนี่ยเราอาจจะไม่ทราบเลยนะฮะเพราะว่าเราจะไม่มองเห็นนะในนั้นนะเราต้องดูดีจากข้างในนะฮะมาข้างนอกนะครับ เรื่องสุขภาพนะครับต้องคลินิกหมอหญิงเลยนะครับผมรับรองนะครับคุณจะไม่ผิดหวังเลยนะครับ